พาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามกับทางด้านของคณะรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้มีมติเห็นชอบหลักเกณฑ์ในการเพิ่มดูแลการดูแลผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินนะคะ หรือว่าสิทธิ UCEP สิทธิการรับการรักษา ปรับชื่อรายการยาใหม่ให้ครอบคลุมในรายการยาหลาย ๆ ยี่ห้อนะคะ เป็นการลดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเบิกจ่ายค่ะ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็มีการเปิดเผยถึงผลการประชุมของคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบปรับหลักเกณฑ์ UCEP นั่นก็คือสิทธิการรักษาตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ เพื่อที่จะคุ้มครองผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต ให้สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลได้ทุกแห่งที่อยู่ใกล้ที่สุดเลย โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย จนกว่าจะพ้นวิกฤต แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างปลอดภัย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องไม่เกิน 72 ชั่วโมงด้วยคุณผู้ชม
ค่ะสำหรับการปรับหลักเกณฑ์ UCEP นี้นะคะ จะเป็นการปรับฉบับที่ 4 ค่ะ ซึ่งแบ่งเป็น 2 หมวดนั่นคือ 1 ค่ะ การจัดทำรายการยา และค่าธรรมเนียมแพทย์ โดยในส่วนการจัดทำรายการยานะคะ ปัจจุบันเป็นการทำรายการยาที่ใช้ชื่อทางการค้า หรือว่าชื่อยี่ห้อทำให้เกิดปัญหาการเบิกจ่ายค่ะ จึงปรับรายการการจัดทำรายการยาให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ทั้งชื่อสามัญทางยาและชื่อทางการค้าจะบรรจุยี่ห้อต่างๆ เพื่อแก้ปัญหาการเบิกจ่ายรายการยาค่ะ ส่วนการปรับค่าธรรมเนียมแพทย์นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น ค่าบริการวิชาชีพปรับเป็นอัตราค่าบริการทางการแพทย์ค่ะ เพื่อให้เป็นไปตามคู่มือแนวทางการกำหนดค่าธรรมเนียมทางการแพทย์ของปี 2563 โดยภาพรวมปรับขึ้นเพิ่มร้อยละ 30 ค่ะ เช่น การเย็บแผลฉีกขาดหรือว่าบาดแผลของหนังศีรษะด้วยค่ะ
การปรับค่าธรรมเนียมใหม่นั่นก็คือจากเดิมเนี่ย 6,000 บาทนะตอนนี้ปรับเพิ่มขึ้นเป็น
ค่ะ
9,000 บาทเรียบร้อยแล้ว
อืม
การใส่ท่อช่วยหายใจปรับจากเดิม 1,500 บาท ขึ้นเป็น 2,250 บาทคุณผู้ชม ซึ่งการปรับเพิ่มขึ้นราคาของค่าธรรมเนียมแพทย์ในครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลให้ค่าบริการผู้ป่วย UCEP ในภาพรวมเพิ่มขึ้นร้อยละ 13.5 นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชม เขาบอกว่ามีการปรับเรื่องเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นั่นไม่ได้หมายความว่าเราสูญเสียในเรื่องของสิทธิใด ๆเรายังคงได้สิทธิที่ดีอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็ยังได้สิทธิเพิ่มเติมด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาว่าเราสามารถ
ใช่ค่ะ ชื่อรายการยาต่างๆด้วย
เข้าที่ไหนก็ได้
ใช่ค่ะ ซึ่งดีมากๆเลยค่ะในโครงการนี้
ค่ะ